สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่ช่อง Bowsara นะคะ วันนี้โบจะพามารีวิวการปูกระเบื้องพร้อมงบประมาณในการปูกระเบื้องภายในนะคะ เพื่อนๆเชิญมาดูได้เลยค่ะ ว่าเป็นยังไงค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาดูกระเบื้องก่อนนะคะ ว่ากระเบื้องในการปูพื้นเนี่ยปกติแล้วจะมีอยู่กี่ประเภทนะคะ กระเบื้องหลักๆ แล้วที่นำมาใช้ในการปูพื้นจะมีอยู่2ประเภท คือกระเบื้อง เซรามิกกับกระเบื้องแกรนิโตนะคะ กระเบื้อง แกรนิตหรือกระเบื้องแกรนิโตเนี่ยค่ะ จะเป็นกระเบื้องที่นำมาผ่านการเผาด้วยความร้อนที่สูง ถึง2รอบนะคะทำให้กระเบื้องมีความแข็งแรง หลังจากนั้นก็จะนำมาเข้าเครื่องขัดขอบขัดหน้านะคะ ทำให้ กระเบื้องทุกๆมุมเนี่ยมีความเท่ากันโดยสมบูรณ์ค่ะ ส่วนกระเบื้องเซรามิกเนี่ยค่ะ จะผ่านการเผาเพียงรอบเดียวนะคะ แล้วก็จะมีการขัดขอบแต่อาจจะไม่ได้ขัดหน้าค่ะทำให้อาจจะมีความโก่ง นิดหน่อยเป็นธรรมชาตินะคะ ค่ะคราวนี้เพื่อนๆโบจะพาเข้าไปดูภายในนะคะ เชิญได้เลยค่ะ ค่ะคราวนี้เราก็มาดูภายในที่เราปูกระเบื้อง เซรามิกเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ภายในตัวบ้านรวมกับทางเดินไปจนถึงห้องครัวนะคะ จะอยู่ที่ราวๆ55 ตารางเมตรนะคะ ตัวนี้โบจะปูกระเบื้องเซรามิกหมดเลย ก็จะตก ทั้งหมด ใช้กระเบื้อง55 กล่องนะคะ กล่องหนึ่ง1 ตารางเมตร มีอยู่3แผ่นค่ะ นี่จะเป็นห้องนอนห้องที่2ค่ะ ตอนนี้ทางเดินกว้าง 1.5 เมตรนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้ก็จะเป็นห้องครัว ค่ะ คราวนี้ก็จะขออธิบาย ในวิธีการทำนะคะ วิธีการทำเนี่ยค่ะ คือเราจะมีการถ่ายระดับแนวความหนาของการปูกระเบื้องนะคะ ขึ้นมา1นิ้ว โดยถ่ายจากสายยางทุกๆมุมนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะดึงเชือกตามแนวระดับ นะคะ เพื่อนๆ ก็จะสูงมาประมาณ1นิ้วนะคะ เราจะดึงเชือกก่อนการปูกระเบื้องค่ะ ส่วนวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการผสมปูน ปูกระเบื้องนะคะ ก็จะใช้อัตราส่วนทราย6 บุ้งกีต่อปูน1ลูก ตรงนี้นะคะ ถ้าเราใช้ทรายเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะคะ เพราะมันจะทำให้อนาคตเนี่ยกระเบื้องร่อน ร่อนแล้วเนี่ยเวลาเราเดินมันก็จะมีเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบนะคะ แต่ถ้าเราใช้ทรายน้อยเกินไปก็จะทำให้เปลืองปูนค่ะ พอหลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีการปาดปูนไว้ตามระดับที่เราดึงเชือกไว้นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ปูกระเบื้องให้เสมอกันแล้วก็เคาะด้วยค้อนยาง โดยกระเบื้องที่ปูเนี่ยค่ะก็คือว่าให้เสมอตามแนวเชือกที่เราได้ขึงเอาไว้นะคะแล้วก็ระยะห่างระหว่างกระเบื้องแต่ละอันเนี่ยนะคะของโบก็จะใช้ประมาณ 1-2 มิลลิเมตรนะคะ หลังจากนั้นก็จะใช้ยาแนวกันเชื้อรา อันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะเพื่อนๆยาแนวเนี่ยก็จะมีให้เราเลือกหลายสีนะคะบางคนก็จะใช้ตามสีของ พื้นกระเบื้องนะคะสีเขียวสีขาวสีฟ้าสีครีมค่ะแต่ว่าอันนี้ของโบใช้สีขาวนะคะเพื่อนๆ ค่ะพอปูกระเบื้องเสร็จแล้วทั้งหมดนะคะเพื่อนๆจะสังเกตไหมคะว่าโบจะปูบัวด้วยแผ่นกระเบื้องแกรนิโต้ด้วยค่ะ นี่นะคะ กรณีที่เรายังไม่ทาสีนะคะเราก็สามารถปูบัวได้เลยนะคะโดยจะปูสูงเท่าไหร่ก็ได้ก็แล้วแต่ความสูงแล้วแต่เราชอบนะคะพอเราปูเสร็จเราก็ใช้ ยาแนวขอบ บนขอบล่างแล้วก็ยาแนวร่องนะคะเพื่อนๆดูนี่นะคะ แต่บางคนก็จะอาจจะซื้อบัวพลาสติกบัวไม้มาปูนะคะแต่ ตรงนี้โบใช้เป็นกระเบื้องเศษกระเบื้องที่เหลือเลยนะคะเพื่อการแบบประหยัดงบประมาณด้วยค่ะสวยไหมคะเพื่อนๆดูนะคะ ตรงนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ คราวนี้งบประมาณในการทำนะคะก็คือ ภายในที่เราทำเนี่ยค่ะอยู่ที่ รวมๆแล้ว55ตารางเมตรนะคะ ตรงนี้ งบประมาณในการทำก็จะของโบจะเป็น ค่าของรวมค่าแรงเลยนะคะอยู่ที่ตารางเมตรละ500บาท ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะราคาก็อาจจะขึ้นอยู่กับราคาของกระเบื้องด้วยนะคะถ้ากระเบื้องถูก การรับเหมาอาจจะตกแค่ตารางเมตรละ400ก็ได้ค่ะตรงนี้ของโบใช้55ตารางเมตร ค่าแรงรวมกับค่าของตารางเมตรละ500เบ็ดเสร็จทั้งหมดก็อยู่ที่ 27,500 บาทนะคะเป็นงบประมาณในการก่อสร้างค่ะเพื่อนๆในการปูกระเบื้องนะคะเพื่อนๆ เนี่ยจะพามาดู มองเข้ามาข้างในเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆเป็นไงคะสวยไหมคะ ตรงนี้ก็เป็นบ้าน เล็กๆนะคะสไตล์มินิมอลค่ะ ตอนนี้โบก็จะมีการปูตรงนี้ด้วยนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจมูกบันไดนะคะ เราใช้เป็นอลูมิเนียมอะค่ะ แผ่นละ300 บาท แล้วก็ปู หลังบ้าน แล้วก็ปูตรงนี้ แล้วก็ปูเป็นตรงทางเข้าห้องน้ำด้วยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบยังไง ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้โบในการติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้โบก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
แต่ว่าความเข้าใจในความสามารถการประสานการทิศทางและการ